สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงตัว Bitcoin นะครับ แล้วก็ตัว D Application ต่างๆนะที่รันบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะครับ ก็เมื่อวานผมพูดถึงตัว Bitcoin นะว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะที่จะย่อไปถึงระดับ 20,000 เหรียญต่อ 1 Bitcoin นะเมื่อวานผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ record เนี่ยไม่แน่ใจทำไมภาพมันถึงไม่ชัดเหมือนกันนะก็เดี๋ยววันนี้ลองมาดูกันอีกทีนึง คร่าวๆนะว่าเมื่อวานเนี่ยสรุปยังไงกันบ้างนะไม่แน่ใจวันนี้จะภาพจะชัดหรือเปล่านะแต่ว่าเมื่อวานนะที่คุยก็คือว่าถ้าดูตาม indicator นะตัวBitcoin Logarithm Growth Curve เนี่ยก็มีโอกาสนะส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็คิดว่าย่อต่ำสุดเนี่ยถ้าอ้างอิงตามตัว Mechanism Bitcoin Logarithm Growth Curve เนี่ยก็น่าจะไปต่ำที่ราวๆประมาณ 30,000 นะผมคิดว่าคงจะประมาณ 30,000 นะก็ไม่น่าจะย่อต่ำไปกว่านี้นะครับแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะหลุดตรงนี้ไปได้ไหมก็ต้องตอบว่ามีนะเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วนะตอนประมาณช่วงมีนาปี 2020 นะช่วงโควิดที่เกิดโควิดแรกๆนะที่ย่อต่ำลงมาจากเส้นตัว low channel ตรงนี้นะครับเส้นตัว เส้นต่ำสุดของตัว Bitcoin Logarithm Growth Curve ตรงนี้นะก็ย่อต่ำลงมาประมาณ 33% นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นแบบเดิมเนี่ยเราย่อต่ำลงมาประมาณ 33% เนี่ยก็อาจจะไปที่ประมาณ 22,000 ได้เลยนะ 22,000 นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยไม่เคยที่จะย่อต่ำไปกว่า all time high เดิมที่เคยทำไว้นะอย่างเช่น cycle ล่าสุดก็คือ all time high เดิมเคยทำไว้ที่ประมาณ 20,000 เหรียญนะดังนั้นเนี่ย worst case ที่สุดเนี่ยผมคิดว่าไม่ต่ำไปกว่านั้นแน่ๆนะครับตัวเมื่อวานที่แชร์ตัว TA ที่เป็นElliott Wave นะก็มีการประเมินนะจาก TA ตรงนั้นว่าอาจจะย่อไปได้ถึงประมาณ worst case เนี่ยน่าจะประมาณ 24,000 นะครับก็ นั่นก็เป็นข้อมูลนะแต่ว่าถ้าเรามาดูอันนี้เป็นข้อมูลตัว technical analysis นะดูกราฟนะแต่ว่าถ้าเราลองมาดูตัว on chain นะข้อมูล on chain นะจะสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ย อันนี้เป็นข้อมูล on chain นะเส้นสีดำนี่คือราคา Bitcoin นะแท่งสีเขียวนี่คือจำนวน Bitcoin ที่ถูกโอนเข้าไปใน Exchange นะส่วนตัวแท่งสีแดงเนี่ยคือจำนวน Bitcoin ที่ถูกถอนออกไปจาก Exchange นะปัจจุบันนี้เราอยู่ที่ตรงนี้นะเราอยู่ที่ตรงนี้นะจะสังเกตว่า 3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยทุกครั้งนะที่ จำนวนของ Bitcoin ถูกถอนออกไป Exchange นะแล้วอยู่ที่เลเวลที่เขาตีกรอบไว้ตรงนี้เนี่ยราคา Bitcoin นั่นแหละก็อยู่ในจุดที่ จะพุ่งขึ้นไปนะอย่างเช่นจุดนี้นะก็จะมีการพุ่งขึ้นไปนะครั้งนี้เองนะครั้งที่2เนี่ยก็ อยู่ที่กรอบสีเทาๆตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นราคา Bitcoin ก็พุ่งขึ้นไปนะแล้วก็จุดนี้เองก็อยู่ในกรอบตรงนี้นะที่ช่วงประมาณ September ปี 2021 นะราคา Bitcoin ก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็อยู่ในจุดกรอบสีเทาๆตรงนี้เหมือนกันนะ ถ้าดูข้อมูล On Chain Analysis นั้นก็เป็นอีก indicator ตัวนึงนะที่ชี้เห็นว่าเราอาจจะอยู่ในจุดที่ Bitcoin กำลังจะวิ่งกลับขึ้นไปแล้วก็ได้นะ เพราะปัจจุบันเนี่ยมีเรียกว่ามีเงินใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาซื้อนะไม่ว่าจะเป็น Michael Saylor นะ Do Kwon จาก Terra นะ ARK Investment นะหรือแม้แต่วาฬตัวอื่นบริษัท ต่างๆ ประเทศต่างๆ ซื้อ Bitcoin มากกว่า cycle ที่ผ่านมานะดังนั้น ก็ถ้าดูข้อมูล on-chain นะอาจจะเป็นไปได้นะ แต่ว่ากลับมาที่ทาง Technical Analysis เนี่ยผมว่าถึงแม้ว่ามันจะย่อกลับไปที่ถึงประมาณ 24,000นั้นเนี่ยแต่ผมคิดว่ามันจะเป็นการย่อที่ healthy นะครับก่อนที่จะ พุ่งกลับขึ้นไปที่ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 เหรียญนะแล้วก็ ถ้าอ้างอิงตามทฤษฎีของ Elliott Wave เนี่ยก็หลังจากนั้นเนี่ย 80,000 ถึง 100,000 ก็อาจจะย่อกลับ ลงมาอีกทีนึงก็ได้นะก่อนที่จะพุ่งกลับขึ้นไปนะเพราะว่า 80,000 ถึง 100,000 โดยเฉพาะ 100,000 เหรียญเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะที่อาจจะมีคนเทขายเยอะที่จุดนั้นนะครับแล้วอาจจะทำให้มีการย่อกลับลงมาอีกก็ได้นะก่อนที่จะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับนั่นก็เป็นตัวภาพรวมนะตัว Bitcoin นะเพราะว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยตลาดคริปโตเองเนี่ยก็ยัง lead ด้วยตัว Bitcoin นะเพราะฉะนั้น Bitcoin ย่อเนี่ยแน่นอนตัว Altcoin ไม่ว่าจะเป็นตัว Ethereum ตัว Cardano นะตัว Terra ตัว Solana Avalanche Polkadot มันย่อตามทั้งหมดอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะให้เห็นภาพรวมตรงนั้นนะแล้วก็ ตัวตลาด Bitcoin เองเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ก็ยังถูก drive ด้วย macro economic อยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะเรื่องของเงินเฟ้อนะครับเรื่องของสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันส่งผลกระทบกับตลาดหุ้นแล้วก็ตัว Bitcoin เหมือนกันนะ ก็นั่นก็เป็นภาพรวมนะของตลาดแล้วก็ตัว Bitcoin นะครับ ก็วันนี้เองเนี่ยผมอยากจะ มารีวิวนะตัว The Application ต่างๆที่รันบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะพอดีเข้าไปดูใน Twitter นะของ MuleSwap นะก็เห็นเขาทวิตนะ จากช่องแดนนะ Crypto Venture Crypto Capital Venture นะ เขาโชว์ให้เห็นนะว่า ก็ทางเว็บไซต์ MuleSwap เนี่ยก็ได้รวบรวมนะเรียกว่ารวบรวม ตัว coin ต่างๆ ตัวแอปพลิเคชันต่างๆที่มารันบนตัวเครือข่าย Cardano เอาไว้นะแล้วก็จัดอันดับเอาไว้นะครับว่า มี Market แต่ละตัวเนี่ยมี Market Cap มี volume การเทรดเท่าไหร่ยังไงบ้างนะแล้วก็ Category เนี่ยจัดอยู่ใน หมวดหมู่ไหนบ้างนะครับก็เป็นข้อมูลที่ดีนะที่ MuleSwap จัดไว้นะอย่างเช่นถ้าเราจะมาดูในเว็บไซต์ของ MuleSwap เนี่ยจะสังเกตว่า ตัวผมเรียกว่า altcoin ของ Cardano แล้วกันนะครับที่อยู่บนเครือข่ายของตัว Cardano เนี่ยตัวที่มี Market Cap เยอะที่สุดตัวแรกก็คือตัว CNEAT นะผมเข้าไปดูข้อมูลคร่าวๆเนี่ยเป็นตัว DeFi นะเป็นตัว DeFi ที่เรียกว่ามีการ wrap ตัว Bitcoin นะแล้วก็สามารถที่จะ Bitcoin เนี่ยไปเหมือนไป stake ในแพลตฟอร์มของเขาได้นะตัวนี้ก็จัดอยู่ในประเภทของ DeFi นะ ก็เป็นตัวที่มี Market Cap เยอะที่สุดนะนี่ประมาณ 192 ล้าน ADA นะถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์ก็ปัจจุบัน ADA คนก็เรียกว่าเป็น stable coin อยู่แล้วนะก็คงจะประมาณ 192 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ตัว Market Cap ตรงนี้นะแล้วก็อันดับที่ 2 ก็คือตัว Empower นะ EMP นะก็เป็นตัว RealFi นะที่เขาเรียกว่า RealFi ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นโปรเจกต์ที่ทำในประเทศทวีปแถบแอฟริกานะที่จะ connect นะเรื่องของการเงินจริงๆเนี่ยการเงินที่เป็น traditional จริงๆเนี่ยเข้ามาสู่โลกของdecentralized เข้ามาสู่โลกของ cryptocurrency นะก็เป็นโปรเจกต์นี้ก็จะเชื่อมต่อนะครับ ก็มี Market Cap เป็นอันดับ 2 นะอันดับ 3 ก็คือตัว World Mobile Token นะมี Market Cap เป็นอันดับ 3 แล้วก็เป็นอินเทอร์เน็ต Decentralized Internet นะที่จะ สร้างนะอินเทอร์เน็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ตบนประเทศต่างๆที่แอฟริกาเนี่ยให้เข้าถึง ตัวอินเทอร์เน็ตได้นะอันที่ 4 ก็คือตัว Mail Swap นะตัวนี้ก็ เป็นตัว DeFi อีกตัวหนึ่งนะที่ได้ฉายาว่าเป็น Tesla แห่งวงการเงินนะของตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะครับ ก็เป็นอีกตัวโปรเจกต์หนึ่งก็มีอีกหลายๆตัวนะถ้าเกิดใครผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะใครอยากจะเข้าไปดูนะว่าตัว altcoin ตัว Cardano เนี่ยมีตัวไหนบ้างก็เข้าไปดูได้นะแล้วก็ถ้าอยากเข้าไปดูในรายละเอียดนะสามารถคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ มันจะมีเว็บไซต์ของเขานะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะว่าเขา ทำอะไรนะครับอย่างตัว Arneta BTC เนี่ย เท่าที่ผมดูเนี่ยก็จะเป็นตัว Decentralized On-Chain Wrap Bitcoin นะ Fully On-Chain Bitcoin on Ergo แล้วก็ตัว Cardano นะก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน Wrap Bitcoin นะเข้าใจยังไม่ดูในรายละเอียดนะแต่เข้าใจว่าดูคร่าวๆน่าจะเป็นในเรื่องของการ Wrap Bitcoin แล้วก็ไป stake ไว้บนเครือข่ายของตัว Cardano นะก็เข้าไปดูได้นะมีหลายโปรเจกต์นะที่จะมารัน บนเครือข่ายของตัว Cardano นะครับ โอเคนั่นก็เป็น ตัวต่างๆนะก็เมื่อวานนะทางชาวเองเนี่ยก็ได้ออกมาพูดนะในรายการ AMA ของเขานะครับ ก็อยากจะลองเปิดให้ฟังบางช่วงบางตอนนะเขาพูดถึงเรื่องของ Vasil Hard Fork ด้วยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะลองฟังบางช่วงบางตอนกันดูนะครับว่าเขาพูด ยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังนะครับ
Program. This is the first month where Marlowe is running on Cardano in a test sense. 4 years of work there for financial DSL. Now it's With Ouroboros and all the magic of Ouroboros and the heterogeneity that Ouroboros provides is interconnected to all these things. Wow. Years ago we were talking about it on blackboards, and we said, if only we could do this and this and this. And this is the year where we actually get to play around with it and see it, and also to see what the community is doing with Cardano. Wing Riders just came out. I tweeted that. This one was special because they added so much, staking well.
นี่ผมเดี๋ยวขอย้อนกลับไปตรงนี้หนึ่งนะ น่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้ที่พูดถึงตัว Vasil Hard Fork นะครับ
If you think about these weird distributed systems did with Ouroboros and all the magic of Ouroboros and the heterogeneity that Ouroboros provides is interconnected to all these things. Wow. Years ago we were talking about it on blackboards, and we said, if only we could do this and this and this. And this is the year where we actually get to play around with it and see it, and also to see what the community is doing with Cardano. Wing Riders just came out. I tweeted that. This one was special because they added so much. Staking well, doing TVL, stablecoin support, a lot of really cool off-chain design patterns. It's an example of a very refined DEX, much more so than a lot on market right now. And the other ones will copy and emulate and learn. And so there's
ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่นาทีเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมฟังมาแล้วแหละ ก็อยากจะสรุปให้ฟังอย่างนี้ก็คือเขาพูดถึงตัว Vasil Hard Fork นะที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 29 เดือนตุลาเนี่ยนะครับก็หลังจากตัว Vasil Hard Fork เนี่ยก็จะมีการเกิดขึ้นของก็จะเป็นการ approve นะอัปเกรดนะตัว Plutus Script นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวMarlowe นะ Marlowe เนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่เคยคุ้นเคยเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะของตัว Cardano นะที่จะมาช่วยให้คนที่อาจจะไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะมาเขียนโปรแกรมตัว DeFi ต่างๆบนเครือข่ายของตัว Cardano ได้นะ เช่นคนที่มีความรู้เรื่องของการเงินเรื่องของ Business เรื่องของ Finance เนี่ยแต่ว่าไม่เข้าใจเรื่องของการเขียนโปรแกรมเนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์นี้นะของตัวเครือข่ายของตัว Cardano ที่จะให้คนเหล่านี้นะที่มีความรู้ทางด้านการเงินทางด้าน Business เนี่ยเข้ามาเขียนโปรแกรมได้นะถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้ลองเข้าไปฟัง ในช่องของคุณทีได้นะคุณทีเคยเรียกว่าเคยแนะนำวิธีใช้ตัวนี้นะครับก็เรียกว่า ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางด้าน การเขียนโปรแกรม เยอะนะแต่ก็สามารถที่จะ มาเขียนโปรแกรมได้นะบนเครือข่ายของตัว Cardano นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะใครสนใจลองเข้าไปศึกษา ตรงนี้ได้นะเป็นเรียกว่าเป็นตัวโปรเจกต์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะบนเครือข่ายของตัว Cardano นะครับ โอเคก็ตัว Cardano เองก็คงจะมีโปรเจกต์หลายๆตัวนะที่เรียกว่าจะมา รันบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano บางคนอาจจะบอกว่ามีโปรเจกต์เยอะขนาดนี้ทำไมราคาไม่ขึ้นเลยนะก็ต้องบอกว่าตลาดคริปโตตอนนี้มันถูก drive ด้วย macro economic อยู่นะทั้งตัว Bitcoin ทั้งตัว Altcoin ต่างๆรวมทั้งตัว Cardano ด้วยเนี่ยก็เรียกว่าได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านะกับ macro economic ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อ เรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นตอนนี้นะเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะ ก็ส่วน Fundamental แล้วเนี่ยมันทุกตัวมันก็ยังเรียกว่า Fundamental ยังดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะไม่ว่าจะเป็นตัว Bitcoin ตัว Altcoin ตัว Ethereum ตัว Cardano นะครับตัว Solana ตัวอื่นๆนะผมคิดว่า Fundamental ยังดีเหมือนเดิมนะแต่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นที่เราเห็นตอนนี้ก็มาจาก Macro Economic นะครับหลังจากที่ทุกอย่างมันดีขึ้นเนี่ยตลาดมันก็วิ่งกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตัวคริปโตนะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะที่ผมดูจาก ข้อมูลต่างๆนะที่ได้ไปศึกษามานะครับ ก็อยากมาแชร์ให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะผมก็จะ ทำวิดีโอพิเศษแนะนำตัว Altcoin นะที่มีโอกาสเติบโตในอนาคตให้ด้วยนะสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ